อ่าสวัสดีครับ อ่านะครับวันนี้นะครับร้าน นิตย์ แทททู นะครับผมขออนุญาตนะครับมารีวิวอ่าชุดสักนะครับผม ชุดสักชุดนี้นะครับผมพร้อมรับเงินและรับงานได้เลยนะครับผมนี่นะ นะครับได้ไปแบบชุดใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม นะครับชุดใหญ่แบบสุดๆเลยนะครับผมอ่านะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับผมอ่าเริ่มต้นที่เจ้าตัวสีแดงตัวนี้เลยนะครับผมอ่า <coughs> เจ้าตัวสีแดงตัวนี้เลยนะครับ อ่าเจ้าตัวนี้ก็คือ เอ วาย อี พี เก้า นะครับผม อ่านะครับ ที่จะได้ไปด้วยนะครับก็จะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าแบบอ่าพกพาได้นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีคู่มือการทำงานอะไรแบบนี้นะครับผม อ่านะครับและที่สำคัญนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า จะแถมถ่านไปให้สองก้อนนะครับผมอ่าหนึ่งก้อนอ่าใช้งานได้ถึงหก หกถึงแปดชั่วโมงนะครับผมอ่าสองก้อนก็แบบว่าสิบแปดชั่วโมงนะนะครับผมแบบยาวๆไปเลยนะครับผมอ่ามีแท่นชาร์จให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สายอ่า ยู เอส บี นะครับผมนี่ตัวนี้นะ นะครับ บอกเลยนะครับว่าอ่าได้เจ้าตัวนี้ไปนะครับผมหมดปัญหาเรื่องอ่าหม้อแปลงเสียอ่า อ่าพุทสวิตช์เหยียบเหยียบไม่ติดนะครับผมสาย อาร์ ซี เอ สาย ดี ซี นะครับผมอ่าสายขาดใน อืมเวลาทำงานก็จะทำงานยากนะครับผม อ่านะครับเข้าใจหัวอกเลยนะครับผมอ่านี่นะครับ อ่า ถ้าได้เจ้าตัวนี้ไปนะครับผมอ่าก็จะอ่าสะดวกสบายในการทำงานนะครับผมก็จะไม่อ่ามีสายระยงระยางอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าหยิบจับง่ายนะครับผม อ่ามอเตอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็แบบ เกรดพรีเมียมนะครับผมเจ้าตัวนี้เกรดพรีเมียมบอกเลยนะครับผม อ่านะครับ ระบบล้ำล้ำมากๆเลยนะครับผม ระบบล้ำนะครับเครื่องนิ่งเครื่องนิ่มนะครับผมเส้นสีเงาครบจบนะครับผมบอกเลยนะครับ อ่านะครับมาดูกันต่อนะครับว่า จะได้ไปจะได้อะไรไปอีกบ้างนะครับผม อ่านะครับก็จะเป็น ชุดนะครับผมอ่าแม่สีนะครับผมอ่าสีเอทานอลแม่สีนะครับอ่าก็จะได้ไปสี่ขวดนะครับผม อ่าหรือว่าลูกค้าเลือกเฉดเองได้เลยนะผมว่าจะเอาเฉดไหนอะไรยังไงได้หมดนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยอ่าเจ้าสีดำไดนามิกนะครับผมอ่า ที บี เค ตัวนี้นะ อ่านะครับอ่าต่อมาก็จะเป็น อ่ากระดาษลอกลายสปิริตนะครับผมนะอ่าแล้วก็จะเป็นขวดปั๊มโฟมนะครับผมอ่านี่นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอ่าเจ้าตัวคนสีนะครับผม มี มีคนสีไปให้แบบว่า อ่ะครบเซตอะครับตัวนี้ครบเซตเลยครับบอกเลยว่าครบเซตไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ อ่าแล้วก็จะมีอ่าผ้าพันกระบอกนะครับผม อ่าวิตามินนะครับบำรุงหลังการสักนะครับผมอ่าแล้วก็ อ่าจุกฝาสีนะอ่าแล้วก็มีแถมเข็มให้ด้วยนะครับผมเป็นเข็ม ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็เข็ม อี แซด นะครับผม อ่าเอาลองไปใช้ดูนะครับผมว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับผม อ่านะต่อมาก็จะเป็นถุงมือนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นอ่าน้ำยาลอกลายนะครับผม อี แซด นะครับผมตัวนี้บอกเลยนะครับผมว่าติดทนนานมากๆนะครับผมจากการที่ว่าผมเคยอ่าเคยเทสกับตัวเองมานะครับผม อ่านะครับ คือว่าสักไปแบบ นานมากแล้วอ่ะนะครับ ก็ยังไม่ลบอะครับ ถึงมือจะโดน นะครับก็ยังไม่ลบนะครับผม อ่านี่นะครับแล้วผมก็จะอ่าแนะนำเทคนิค อ่าให้ได้ฟังนะครับผมว่าอ่า จะทำยังไงให้มันติดดีให้ติดทนนานนะครับผมอ่าผมก็จะมีเทคนิคให้นะ นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีต่อมาก็จะมีอ่าเจ้าตัว ถาดใส่สีนะครับผม อ่ามีใส่เข็มนะครับอ่าใส่เข็มใส่สีนะครับผมอ่าใส่น้ำใส่วัสลีนะครับผม อ่านะครับเจ้าตัวเจ้าตัวนี้นะครับก็จะสะดวกสะดวกสบายหน่อยนะครับผมอ่าพอใส่ปุ๊บใส่เสร็จก็ ทิ้งเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อ่าหนังเทียมนะครับผมขนาด เอ สี่ นะครับผมอ่าไว้ทดลอง ไว้ทดลองมือทดลองเครื่องก่อนก่อนลงงานจริงนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผม คือว่าอ่าเหมือนถ้าเกิดเป็นอ่าช่างที่อยากจะเอาไปหัดสักเพื่อ ฝึกฝีมือนะครับผมอ่าถ้าได้ตัวนี้ไปนะผมบอกเลยว่า สามสี่ ปีหรือว่า สี่ห้า ปีนะผมไม่ต้องไม่ต้องซื้อเครื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่เลยนะ นะนะครับ ตัวนี้คือว่าใช้ได้ยาวๆเลยนะครับลงทุนครั้งเดียวนะอ่า อยากจะแนะนำแบบว่าให้ให้เครื่องเกรดดีๆไปเลยนะผมลงทุนอ่าลงทุนครั้งเดียวอ่าเราใช้ได้หลายปีนะครับผม อ่านะครับ อ่าแต่แต่ถ้าช่างที่ว่าต้องการจะเอาไปใช้งานรับเงินเลยนะครับผมก็ได้นะครับผม อ่าเพราะว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดครบเซตอยู่แล้วนะครับผม อ่านะครับ เอาไป รับงานรับเงินได้เลยครับ อ่านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเทสเครื่องให้ชมดีกว่าครับนะเดี๋ยวผมเทสเครื่องให้ดู นะครับ อ่านี่ครับเจ้าตัวนี้นะจะเป็นอ่า stroke สามจุดห้า นะครับผม อ่านี่นะครับอ่าทางนี้ก็จะเป็นที่ใส่ฐานนะครับผมนะ อ่านะครับอ่าเวลาจะเปิดเครื่องนะครับผม อ่านี่นะครับ พอกดไว้แป๊บหนึ่งนะมันขึ้นตรงนี้นะอ่านี่ขึ้นไฟตรงนี้เลยนะครับอ่าเวลาละเวลาเรานะครับจะ อ่า ให้มันทำงานนะเรากดหนึ่งทีนะครับผม อ่าเจ้าตัวนี้ก็คือก็คือระบบดีมากนะครับผมอ่ามันเหมือนกับคล้ายๆเป็น jump start ในตัวด้วยนะครับผมเหมือนเวลาพอเรากด ปึ๊บนะครับพอแล้วมันก็จะขึ้นก่อนนะอ่าไฟมันจะขึ้นแล้วมันก็ลงมานะครับผม อ่าประมาณนี้แล้วก็เวลาอ่าเราจะเพิ่มไฟนะครับเพิ่มไฟหรือลดไฟนะเนี่ยครับเราจับตรงนี้อ่าเรากดตรงนี้ไว้นะครับผมถ้าเราจะเพิ่มไฟนะผมให้ขึ้น นะครับนี่ก็จะเป็นอ่าไฟหกแล้วนะผมนะ อ่าแล้วถ้าเราจะ ไฟต่ำล่ะ อ่านี่กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ เอาลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบอกเลยว่าระบบใหม่มากนะครับผม น่าใช้มากๆนะครับผม นี่กระทัดรัด เส้นสีเงาตัวเดียวจบนะครับผม คุ้มๆนะครับผม เงานี้ เงานี้เนียนนะครับผมเส้นนี้แน่นนะครับ สีนี้แบบว่าโหยฉ่ำแบบว่าสีนี้แบบ นะสีสีแบบว่าดีไปเลยครับผม อ่าเส้นเส้นนี่คือว่า พอสักมานี่คือว่าเส้นอิ่มเลยอะอ่าอะไรประมาณนี้นะครับเส้นอิ่มแบบว่า โหยใช้ดีมากนะครับผม อ่านี่นะครับประมาณนี้ อ่าถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม อ่าโปรโมชั่นอ่าของที่ร้านนะครับอ่าจะ ส่งฟรีนะครับผมอ่าทั้งชุดนี้ส่งให้ฟรีเลยนะครับผมอ่ารับประกันให้หกเดือนนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม อ่า รับประกันให้หกเดือนเลยนะครับผม อ่าเสียหายเคลม ให้ใหม่เลยครับ อ่านะครับประมาณนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมอ่าของมีพร้อมส่งเลยนะครับผม อ่านะครับ อ่า อ่าสำหรับวันนี้ร้านนิเทสทูก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม อ่าขอบคุณผู้ติดตามและผู้รับชมมากๆครับขอบคุณครับ